วันนี้เรามาอยู่ที่ วัดเสนาแล้วนะมิตรนะคะเนี่ย
เรามีเจ้าหน้าที่นะครับครูนะครับ
ที่มากราบไหว้สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อสังฆจายนะของเราใน
ปิดทองนะครับทำบุญนะครับ
ของทางวัดเสนา
สอยดาวหมดแล้ว
หรือว่ามากราบไหว้หลวงพ่อสุโขทัยก็ดีหลวงพ่อศรีวลีก็ดี
เราไม่ต้องเสียใจ
ขอญาติโยมทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ
ใช่ ไปเรื่อยๆก่อน
กุ้งกุ้งกุ้งทาง
ยำปูม้า โคตรเด็ดเลยนะคะเขาบอกน้ำยำโคตรเด็ดเลยนะนี่ค่ะ
เราเคยกินร้านนี้อร่อย
เนี่ย มีหลายร้านอยู่นะคะ งานวัดนะคะเนี่ย
ไปเลยเชิญได้เลยแพ้จ๋าแม่จ๋าเข้าใกล้ได้แดนเซอร์เราฉีดยาแล้วทุกคนนะ
มีแต่ไข่ตัวไข่ลูกเลย
ครับ
350
สองไม้พี่ มีไม้ไหม
มันมีเป็นตัวหมดทุกอันเลยเหรอพี่
ใช่หมดไอ้ไข่ข้าวหมดเหลือไข่ตัวเลย
ไข่ตัวนะครับ
อันไหนบ้างเลือกให้พี่ อยากกินไม้ไหนเลือกได้เลย
พี่เบิร์ดเอาเลยคนเดียว เอาไม้เดียวก็พอ
เอาสองนี่
อีกไม้หนึ่ง50 บาท
ไม้หนึ่ง50เลยวะ
เออนั่นแหละ
คนกินได้ป่ะพี่
ได้มันเป็นคน
เพราะว่า
50 บาทนะ
นะครับที่พระเดชพระคุณครับหลวงพ่อจวงนำมาจาก พระอาจารย์จวงนะครับซึ่งเป็นที่เคารพรัก
นี่นะคะ ยำรวมนะคะ
บูชาของชาวหนองแคของเราทุกคนนะครับ
ห้องน้ำอยู่ตรงไหน
ราคา 599 บาทครับ มีความเชื่อนะทางครับหลวงพ่อจวงมาจาก
เพื่อน
กรุงเทพครับ เฮียครับ สนใจสมเด็จวัดระฆังครับ เชิญชี้ได้เลยครับ ชอบองค์ไหน เดี๋ยวเฮียเนี่ยเขาหยิบให้ดูครับ รีบนะครับ ปีหนึ่งทีปีหนนะครับ ปีละครั้ง
นี่ครับนานๆได้ดูนะครับ
ที่เราจะนำวัตถุมงคลออกมาให้ทุกท่านได้บูชากัน
คือภา พยนตร์คือแสงจันทร์
นะครับบางรุ่นก็หมดไปแล้วอย่างเช่นหลวงพ่อยอด
แสงจันทร์ภาพยนตร์
ที่ออกวัดเสยา นะครับ ก็ได้หมดลงไปแล้วนะครับ
นานๆจะได้ดูที
นะครับไม่ว่าจะเป็น หลวงพ่อสุดท้ายวัดหนองแค นะครับมีบูชา นะครับสักการะพระอุโบสถเก่า นะครับราคาเท่าไหร่นะเฮีย199ใช่ไหม
เป็นไง
ราคานี้ไม่มีแล้วนะครับเก่า แต่ว่า